สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับสมบัติ คอลลิเกทีฟ นะครับ ที่คุณสมบัติเนี่ยถ้า โจทย์ออกมาเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย ทำไม่ได้เลย แต่ถ้าทำได้ถ้าเข้าใจแล้วทำได้แน่นอน แล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง แล้วก็คุณสมบัติเนี่ย มันมีจุดเด่นยังไง แล้วก็ถ้าเราเข้าใจปุ๊บนี่ ทำความเข้าใจรอบเดียวว่ามันไม่ได้จำนะครับ ทำได้รอบเดียวคือ ก็ ถ้าวันเนี้ยเข้าใจวันต่อไปยังไงก็กลับมาทำโจทย์นี้ได้เหมือนเดิมนะครับ มันง่ายๆ ทีนี้เรามาดูก่อนว่า ไอ้คุณสมบัติเนี่ย มันคืออะไรนะครับ สั้นๆนะครับ เรามาดูว่าสมบัติ colligative คืออะไรนะครับ colligative นะครับก็คือคุณสมบัติของสารตัวใดตัวหนึ่งนะครับ มีคุณสมบัตินะครับ จุดเดือด และจุดเยือกแข็ง เปลี่ยนแปลงครับ เปลี่ยนแปลงเนี่ย ภาษาสัญลักษณ์เขาจะใช้คำว่าเดลต้า ยกตัวอย่างเช่นน้ำนะครับ น้ำ จุดเดือดนะครับ ปกติ100องศาเนาะ มันก็จะเพิ่มเป็นประมาณ 101.5 องศาประมาณนี้ ถ้าเป็นน้ำก็จุดเยือกแข็ง0องศานะครับ จุดเยือกแข็งก็ลดลงนะ จุดเดือดสูงขึ้นเนาะ ลดลงก็ 0.5 ติดลบเนาะติดลบติดลบ มันลดลงต้องเป็นติดลบ 0.5 องศา เนี่ยเห็นไหมนั้นหลักการง่ายคือ สารตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย จะมี จุดเดือดหรือจุดเยือกแข็งเปลี่ยนแปลงไป เน้นนะครับคำว่าสาร ถ้าดูจากกราฟนะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวนี้นะครับจะเป็นความเข้มข้นแกน x จุดเดือดแกน y นะครับ ถ้ามี สารความเข้มข้นนะครับ ความเข้มข้นมากขึ้นนะ จุดเดือดจะสูงขึ้นนะ จะเป็นแบบนี้ ปกติน้ำจะจุดเดือดที่100องศาเนาะ ถ้ามีจุดเดือด ถ้ามีความเข้มข้นสูงขึ้นเนี่ย จุดเดือดเนี่ยจะสูงขึ้นแบบนี้ เห็นไหม จุดเดือดของน้ำจะสูงขึ้นโดยแปรผันตามความเข้มข้นนะครับ เนาะ ความเข้มข้นนี้เป็นความเข้มข้นของตัวถูกละลายนะ ไม่ใช่ตัวทำเนาะ น้ำเป็นตัวทำละลายแล้ว และอาจจะมีตัวถูกละลาย เช่น พวกน้ำตาล พวกเกลือเนี่ยเป็นละลายในน้ำทำให้ จุดเดือดของน้ำหรือจุดเยือกแข็งของน้ำเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้ คอลลิเกทีฟ นะครับ ก็คือ ทำไมมันถึงทำให้จุดเดือดหรือจุดเยือกแข็งเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่ามัน มีตัวที่ทำให้ เกิดการเปลี่ยนเนาะ เพราะอย่างเช่นน้ำ มันมี ตัวใดตัวหนึ่งมาละลายอย่างเช่นพวกน้ำตาลอย่างเงี้ยครับน้ำตาลทำให้จุดเดือดของน้ำ นะครับสูงขึ้น น้ำตาลบอกน้ำเป็นน้ำเชื่อมเนาะ ก็คือมันมีน้ำตาลมาละลายในน้ำเนาะน้ำเป็นตัวทำ อันนี้เป็นตัวถูกละลายน้ำตาลเนี่ย เกิดเป็นน้ำเชื่อมที่แสดงว่าถ้าพี่พูดอธิบายแบบนี้แสดงว่าน้ำเชื่อมเนี่ย จุดเดือดนะครับมันต้องสูงกว่าน้ำถูกต้องไหม เพราะว่าจุดเดือดจะสูงขึ้นและจุดเยือกแข็ง จุดเยือกแข็งจะเท่าไหร่ จุดเยือกแข็งจะ ต่ำกว่าน้ำนะครับ จุดเดือดก็จะใช้คำว่า temperature TB นะครับจุดเยือกแข็งก็ TF B ก็ boiling เนาะ F ก็ freeze เห็นไหมง่ายๆ ทีนี้เขาก็มีการทดลองเนาะเขาบอกว่าจุดเดือดหรือจุดเยือกแข็งที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจะแปรผันตามความเข้มข้น ของตัวถูกละลาย นี่ ไอตัวนี้แหละ โดยแปรผันตามหน่วยอะไรความเข้มข้นที่เป็นโมล มาแล้วโมล โมลคืออะไรโมลเนี่ย แตกต่างจาก molarity เนาะ ถ้าเป็นโมลมันจะเป็น หน่วยคืออะไร หน่วยคือ โมล ต่อกิโล กิโลของอะไรตัวทำนะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าสารละลาย1โมลแล้วหมายความว่าอะไร ก็หมายความว่า สารละลายนะครับ1สารละลาย A แล้วกันสารละลาย A นะ สารละลาย A 1โมลแล้วนะครับมี A เนี่ยละลายอยู่1โมล ใน ตัวทำละลาย 1,000 กรัม หรือ1กิโลกรัม เห็นไหม หลักการมีแค่นี้นะครับ ทีนี้มาดู ว่า คร่าวๆเนาะทำไมมันถึงทำให้เวลามีสารตัวหนึ่ง แล้วมีตัวเข้าไปผสมเนี่ยมันทำให้จุดเดือดเปลี่ยนไปนะครับ โดยปกติเนาะถ้าเรามีสารละลายตัวหนึ่งเป็นน้ำอย่างนี้เนาะ เป็นน้ำ ถ้ามันมีน้ำตาลไปละลายอยู่แบบนี้น้ำตาลสีน้ำตาลแล้วกัน ไปละลายไปลอยอยู่ ปกติเนี่ยถ้าน้ำมันจะระเหยกลายเป็นไอเนี่ยนะครับ มันจะต้องนะครับเขาเรียกมีความดันไอเกิดขึ้น ความดันไอก็คือ มันจะต้องมีแรงใดแรงหนึ่งทำให้ ตัว โมเลกุลของน้ำ โมเลกุลของน้ำที่เป็นของเหลวนะครับปกติน้ำมันจะดึงดูดกันเนาะ ดึงดูดกัน มีแรงดึงดูดกันแบบนี้ ถ้ามันอยากเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอเนี่ย มันจะต้องทำลายไอ้แรงตรงนี้ออกให้ได้ ทำลายตรงนี้ออกทีนี้ ประเด็นก็คือว่าสมมติถ้าเรามีตัวไอ้ตัวถูกละลายเข้ามาละลายเพิ่มเห็นไหมมันก็จะมีแรงตรงนี้เพิ่ม แรงระหว่างตัวทำกับตัวทำกับแรงระหว่างตัวทำกับตัวถูก บวกเข้าไป เนี่ยแหละ พอมันมีแรงการกระทำเพิ่มเนี่ยทำให้ความสามารถที่จะกลายเป็นไอของตัวทำละลายเนาะก็คือน้ำเนี่ยน้อยลงหลักการนี้แค่นี้แหละก็คือมันมีแรงดึงดูดเพิ่ม โอเค ต่อไปนะ มาดูการคำนวณนะครับคำนวณยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลย นะ ทีนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึงก่อนที่จะเข้าสู่ part คำนวณนะครับ หลักการก็คือว่า ความเข้มข้นนะ จุดเดือดจะแปรผันตามความเข้มข้นใช่ไหมหนึ่งอย่างละ จุดเดือดจุดเยือกแข็งจะแปรผันตามความเข้มข้น ของนะ หน่วยเป็นอะไรโมล M M เล็กนะ ทีนี้เขาบอกว่า อันเนี้ย ในกรณีที่ ไม่แตกตัวนะครับอันนี้ไม่แตกตัวเนาะ ไม่แตกตัวหมายถึงว่าตัวถูกละลายไม่แตกตัวอย่างเช่นพวกน้ำตาลอย่างเงี้ยไม่แตกตัวนะครับส่วนตัวที่แตกตัวก็อย่างเช่น พวกโซเดียมคลอไรด์เกลืออย่างเงี้ยครับ สามารถแตกตัวเป็นประจุได้ ถ้าในกรณีที่มี สารละลายนะครับมีตัวถูกละลายสามารถแตกตัวได้เนี่ย มันจะมี คุณสมบัติแตกต่างจากตัวที่สารที่ไม่แตกตัวเนาะก็คือ ถ้าเป็นไอออนนะครับสาร ตัวถูกนะครับ สามารถแตกตัวเป็นไอออนได้ นะครับ เราต้อง นำจำนวนไอออนมาคิดด้วย เช่น ถ้าเป็น น้ำตาล1โมลเนาะ น้ำตาล1โมล เราก็จะคิดว่า มีตัวทำละลายเนี่ย แค่1โมลเนาะก็คือมันไม่ได้แตกตัว ตัวถูกละลายนะครับแต่ถ้าเป็นเกลือนะครับ เราจะเกลือ1โมลเนี่ย ถ้าเป็นเราคำนวณ colligative เนี่ยเราจะ ต้องแยกคำนวณตามไอออนนะครับโซเดียมคลอไรด์เนี่ยมันแตกตัวได้2ไอออน ดังนั้นเวลาเราจะคำนวณ colligative เนี่ยเราต้องใช้เป็นความเข้มข้นของตัวถูกนะครับตัวถูกละลายนะก็คือเป็นไอออนทั้งหมด2โมลก็คือไอออนโซเดียม1โมล คลอไรด์1โมลเห็นไหม โอเคเนาะ อย่าลืมนะอันนี้สำคัญถ้าแตกตัวเป็นไอออนได้ต้องคำนวณเป็นจำนวนตามไอออนนะความเข้มข้นนะครับ เรามาดูกันว่าสูตรคำนวณมีอะไรบ้าง สูตรคำนวณง่ายๆนะครับ สูตรคำนวณก็คือ delta T นะครับ อันนี้เอาจุดเดือดก่อนเนาะ delta T boiling เนาะ เท่ากับ KB นะครับ KB หมายถึงค่าคงที่นะครับ ที่สารละลายนะครับมีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปตามความเข้มข้นเนาะคูณด้วยอะไร molarity ง่ายเลยเนี่ยสูตรมีแค่เนี้ย delta F ก็คือจุดเยือกแข็งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ KF นะ จุดเยือกแข็งที่เปลี่ยนแปลงไปตามความเข้มข้นเป็นหน่วยโมลคูณด้วยโมล เนี่ยสูตรมีแค่เนี้ย ง่ายมาก ทีนี้ ถ้าเราอยากลองแตก สูตรดูนะครับ โมเลคืออะไรโมเล ปกติโมเลถ้าเราคำนวณง่ายๆเนาะโมเลจะเท่ากับน้ำหนัก ตัว หารด้วย molecular weight เพราะเราต้องการหาโมลเนาะเป็นโมลหรือวงเล็บก็คือโมลนะครับโมล ส่วนด้วย ตัว น้ำหนักตัวทำก็คือ หน่วยเป็นกรัม หน่วยเป็นกรัมนะคูณด้วย 1,000 เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถแปลงสูตรนะครับ ลองดูลองแทนค่าดู delta B เท่ากับ KB คูณด้วย น้ำหนัก ตัวถูก ส่วนน้ำหนักตัวทำ เห็นไหม คูณด้วย MW ตัวถูกนะ คูณด้วยเท่าไหร่ 1,000 อันนี้ก็สูตร สมบัติคอลลิเกทีฟนะครับของสารเนาะทีนี้ ถ้าเป็นจุดเยือกแข็งเนี่ยก็แค่เปลี่ยน ตัว TB เนี่ยเป็น F แค่นั้นเองนะครับเนาะ นี่ ทีนี้ในกรณีนะครับที่มันมีไอออนนะเราต้อง คูณด้วยนะครับเป็นจำนวนไอออน เน้นเลยเพราะโจทย์จะหลอกตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นโซเดียมคลอไรด์อย่างเงี้ย ก็คูณ2เห็นไหม คูณ2ลองดูดิ ประมาณนี้นะครับ